สิ่งที่ผมทำไม่ใช่ความดีนะแต่นั้นดีกับชั่วนะ
ไม่ใช่เราเข้าใจผิด
คุณกับ
เราเข้าใจผิดไม่ถูก
ต้องมองยังไม่อยู่ว่า
ไม่ถูกต้องผิดผิดไม่ถูก ไม่ถูกต้อง ไม่ใช่ อันนั้นเราเข้าใจเองไม่ได้ความดีวัดจากอะไรที่อาจารย์สอนไปตอนต้น กุศลกรรมบท10คำถามคือเรามีเจตนาในการทำลายสังคมไหมถ้าเรามีลูกเราเลี้ยงลูกให้ดีแต่ลูกทำเลวทำชั่วแสดงว่าเราไม่ได้เป็นคนดีในการเลี้ยงลูกเหรอเพราะลูกทำเลวทำชั่วด้วยตัวมันเองเรามีเจตนาในการเลี้ยงลูกให้ไปเป็นคนเลวของสังคมหรือเปล่าไม่มีเจตนาในการเลี้ยงลูกเพื่อทำลายสังคมแต่มันไปทำลายสังคมเพราะอะไรเพราะการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวมันเองเรามีเจตนาไหมไม่มีดังนั้นตัวนั้นจึงไม่เรียกว่าความชั่วแต่มันชั่วด้วยตัวมันเองไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่ใช่อาจารย์ผมเข้าใจว่าสิ่งที่ท่านพูดยังไงก็ยังคงอยู่กับบุญ แต่ดีนะดีกับสังคมในธรรมชาติแล้วเนี่ยความดีความชั่วไม่มีนะ ความดีความชั่วต้องอยู่ในสังคมเท่านั้น คือหมายความว่าถ้าว่าผมอยู่คนเดียวผมจะเดินแก้ผ้ายังไงก็ไม่ใช่ความดีความชั่ว ดีชั่วต้องอยู่ในสังคมดังนั้นคนไทยทุกวันนี้ไปทำบุญเข้าวัดเนี่ยผมแยกระดับให้ดูนะครับ ระดับของคนเราเนี่ยดีหรือชั่วเนี่ยนะครับมันมี3เลเวล หนึ่งก็คือการให้ สองแบ่งปันสามคือเสียสละ
การให้กับการแบ่งปันมันต่างกันยังไง
การให้ต่างกันยังไง
อาจารย์ให้เนี่ยเรียกว่าแบ่งปันไหม
การให้นะ
อาจารย์มีน้ำ2 ขวดเนี่ยอาจารย์ให้ขวดหนึ่งเรียกแบ่งปันไหม เรียกว่าให้ไหม
เดี๋ยวอาจารย์ฟัง
เรียกว่าสละไหม
อาจารย์ฟัง
มันอันเดียวกันหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันต่างกันตรงไหนวะ
อาจารย์อย่าพูดสวนไม่ใช่ต่างกันเนี่ยผมจะอธิบาย ผมจะอธิบายฟังผมคือคนที่เข้าถึงธรรมเหมือนกัน นะครับการให้คือการที่เรามีมากมายก็คือการบริจาคผมจะแค่ไม่ร่วมให้ไป เพียงเพื่อชำระจิตใจของเราไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่เราอยู่นี่เรียกว่าระดับการให้แบ่งปันหมายถึงว่าของมีจำกัด แต่เราไม่สามารถที่จะครอบครองคนเดียวได้เช่นมีกล้วยสามลูกก็แบ่งปันเพื่อนไปแต่เสียสละคือชั้นสูงสุดนั่นหมายความว่าของนั้นมีชิ้นเดียว แล้วแม่ก็หิวลูกก็หิวแม่ยอมที่จะไม่ทานสิ่งนั้นยอมสละให้ลูกนี่คือการเสียสละคือการลงทุนถามว่าคนไทยทุกวันนี้ที่พระอาจารย์สอนมา ที่เข้าวัดเนี่ยคือการให้ใช่หรือไม่ผมบอกว่าไม่ใช่ ทุกวันนี้ที่เรากำลังไปเข้าวัดกันยังเป็นสัญญาการตอบแทน เป็นสัญญาการตอบแทนเพราะอะไรรู้ป่ะประโยชน์ครับ ไอ้นี่ให้หน้าที่การงานจะมีก้าวหน้าไอ้นี่อยากจะได้นั้นอยากได้นี้คนไทยเราทุกวันนี้แต่ยังไม่รู้จักในเรื่องการให้ที่แบบให้อย่างจริงใจ ยังหวังผลตอบแทน นี่การให้คุยกันครับผม
เรียนเชิญอาจารย์ต่อเลยครับผมเชิญครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง มันเป็นการให้โดยการหวังผลที่เขาพูดมาถูกต้องแล้วไม่ใช่ผิดถูกต้อง การให้เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนว่าให้ยังไง ให้โดยไม่หวังผลสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาการให้ระดับนั้นเนี่ยเรียกว่าจาคะพระเจ้าบอกว่าการจาคะคือการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาอันเนี้ยมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ดังนั้นการบอกว่าการไปทำบุญแล้วเอาเข้าวัดเป็นการตอบแทนใช่พวกเราทุกคนทำบุญหวังผลอยู่แล้วไม่มีใครไม่หวังผลแต่พระเจ้าสอนบุญแบบนี้เรียกว่าการทำบุญโดยการได้ผลมีผลใหญ่แต่ขาดอะไรอานิสงส์ใหญ่ อานิสงส์ใหญ่ที่เขาอธิบายเมื่อกี้เนี่ยตัวสูงสุดคืออะไรการให้โดยการละความตระหนี่ขี้เหนียวอันเป็นมลทินเจตนาตัวเดียวในการให้ของเราเราต้องเจตนาในการให้ให้ยังไงอย่าหวังผลสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาอาจารย์สอนเสมอตามหลักคำสอนพระเจ้าว่าเวลาให้อย่าคาดหวังเพราะถ้าคาดหวังจะเกิดอะไรขึ้นผิดหวังแน่นอนพระเจ้าจึงสอนเพื่อให้เราอะไรพ้นจากความทุกข์เราหวังเราจึงทุกข์วิธีการคือไม่คาดหวังย่อมไม่ทุกข์พระเจ้าจึงสอนให้เราละความตระหนี่อันเป็นมลทินไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาตัวเนี้ยได้อริยบุคคลถึงอนาคามีได้เลย ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดความหวังผลได้หมดแต่คำถามคือการหวังผลเนี่ยมันหวังอะไรถ้าหวังเช่นทำตามประเพณีปู่ย่าตายายทำตามกันมาหรือการทำตาม อะไรอะเพราะหมอดูบอกเราให้เราทำหรือเราทำเพราะว่าเห็นสมณะเนี่ยไม่สามารถที่จะหุงหาอาหารกินเองได้เราจึงถวายอาหารนั้น ถ้าเราทำแบบนี้เป็นการหวังผลอยู่หวังผลว่าจะได้เสวยผลของทานนั้นถ้ายังมีการหวังผลอยู่อันนี้เนี่ยจะมีผลใหญ่แต่ขาดอานิสงส์ใหญ่ แต่การจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากได้อานิสงส์ใหญ่ด้วยคือต้องละความตระหนี่ขี้เหนียวการละความตระหนี่คืออะไรละหรือสละความหวงได้ความหวงแหนน่ะถ้าเราสามารถสละความหวงแหนได้นั่นเรียกว่าการสละหรือการละได้สละความหวงออกจากใจเช่นอาจารย์มีกระโถนใบเดียวถ้าอาจารย์สละอาจารย์จะเดือดร้อนการสละนี้จะไม่ใช่ส่วนแห่งบุญแล้วเพราะอะไรอาจารย์สละแล้วตัวเองเดือดร้อนแต่ถ้าอาจารย์สละอาจารย์เห็นว่ามันไม่ได้เดือดร้อนตัวเองเราสามารถสละได้แต่เราหวงนะแต่เราต้องการตัดความหวงแหนของตัวเองออกอาจารย์เลยสละกระโถนนี้ให้อันนี้เรียกว่าจาคะละความตระหนี่เพราะเราไม่หวงต่อสิ่งนี้เมื่อเราไม่หวงต่อสิ่งนี้เราสามารถสละสิ่งที่หวงแหนได้ที่สุดเนี่ยแล้วสละให้เขาได้ตัวนี้พระเจ้าบอกว่ามีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่เพราะเราหวงมันจึงสละ การให้ทานของเราบางทีเราให้เสื้อผ้ามือสองให้หนังสือมือสองแต่เราไม่มีความหวงในสิ่งนั้นแล้วมันก็เลยเป็นแค่ทานแต่เราให้อะไรที่มันยังมีความหวงอยู่อะแล้วมันให้ได้นี้เรียกว่าจาคะมันเหนือขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง